ขอต้อนรับเข้าสู่ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของแท้ Amado โดยตัวแทน VIP รายใหญ่ สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Amado ที่สร้างและผลิตโดยคุณเชน ธนา ดารานักร้อง RS Promotion นะครับ ในส่วนนี้จะ นำเสนอโดย VIP Amado BX นะครับก็เป็นรหัสที่สามารถนำไปตรวจเช็คตัวตนได้ และในส่วนของเทพช็อปที่เราได้เปิดร้านอยู่นะครับ ก็จะลงทะเบียนระดับ 2 ในส่วนของเทพช็อปก็มีความเชื่อถือมากนะครับ มีตัวตนแน่นอนไม่ต้องกลัวโดนโกงเมื่อส่งเงินให้เรานะครับ ก็จะมีร้านค้าหลากหลายร้านนะครับที่เปิดอยู่ตรงส่วนของเทพช็อปก็ลองพิจารณาดูนะครับ ในส่วนของเราก็จะมีในส่วนของเมนูมีหน้าแรกก็คือหน้านี้นะครับ วิธีการสั่งซื้อสินค้าแจ้งชำระเงินนะครับ เมื่อเวลาเรา สั่งเรียบร้อยแล้ว อยากแจ้งชำระเงินก็จะเป็นส่วนนี้ ในส่วนของบทความความรู้ต่างๆ แล้วก็อยากดูสินค้าทั้งหมดของเรานะครับ เข้ามาหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับ อยากดูภาพรวมของสินค้าหรือสั่งสินค้าเลยก็คลิกที่สินค้าทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของตัวเรานะครับ ที่อยู่สถานที่ติดต่อเราได้นะครับ ID นะราย ID ในส่วนของ Instagram หรือในส่วนของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Facebook แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเบอร์โทรต่างๆ เบอร์ติดต่อที่จะสามารถติดต่อเราได้นะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของการค้นหา สามารถที่จะพิมพ์คำค้นหาไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราพิมพ์คำว่า Amado นะก็จะมีการค้นหาข้อมูลมาให้เรานะก็มีเยอะแยะมากมายเลยแล้วแต่เรานะจะค้นหาอะไรไปนะครับ ตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นคลิกลิงก์เพื่อเข้าไปที่หน้า Facebook ของเราได้โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็พิเศษเลยนะครับ ตรงส่วนนี้เราจะมีมาใหม่เรื่อยๆเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ Hot Price ก็คือเลือกช็อปถูกกว่าใครกับสินค้าที่ร่วมรายการซึ่งมีหลายชิ้นด้วยกันนะครับ โปรวันแม่ช็อปสินค้า 1,000 บาทขึ้นไปลด 5% นะครับ เพราะนั้นโปรพิเศษวันแม่ตรงนี้ก็จะทำตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม 2558 แล้วก็จะมีสินค้าต่างๆนะที่ถ้ากดไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างที่ร่วมรายการก็จะมีหลายตัวเลยล่ะนะก็เลือกช็อปกันให้คุ้มไปเลยนะครับ ซึ่งราคารับรองว่าถูกใจแน่นอนเลยนะ ในส่วนของการขนส่งของเราจะจัดส่งสินค้าลักษณะของฟรีค่าจัดส่งนะหรือ free shipping ก็คือ EMS ทั่วประเทศไทยเลยนะแต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะมีค่าขนส่งข้ามประเทศนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของร้านนี้ชัวร์ก็คือได้ลงทะเบียนแล้วเชื่อถือได้ ซื้อสินค้าได้อย่างมั่นใจ ได้รับสินค้าแน่นอน มีหน้าร้านจริง แล้วก็มีบริการหลังการขาย ติดต่อสอบถาม หรือให้ความรู้เกี่ยวกับการขาย หรือบางท่านอาจจะสนใจสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อเราได้นะครับ แล้วก็ EMS แจ้งสถานะโดย EMS Bot นะครับ เพราะฉะนั้นใครซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยสามารถตรวจสอบหมายเลข EMS ที่เราจะส่งให้ตอนหลัง แล้วก็สามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้สินค้าเราเดินทางไปถึงไหนแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้โดย EMS Bot ส่งให้ท่านเลยนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับก็จะ พยายาม อธิบายให้ ลูกค้าเข้าใจว่า Amado แท้ 100% โปรถูกสุดส่งฟรี EMS ราคาพิเศษพร้อมของแถมนะครับ หลายๆ ครั้งเราก็จะจัดของแถมขึ้นมานะส่วนช่วงไหนที่เรามีโปรก็จะเป็นเรื่องของโปรไป นะอันนี้ก็จะเป็นศูนย์จำหน่าย Amado โดยตัวแทน VIP รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศทั้งสต็อกและไม่สต็อกสินค้าพร้อมบริการหลังการขาย ดูแลลูกค้าพร้อมดูแลและสอนการขายกับตัวแทนในกรณีที่มาสมัครเป็นตัวแทน ซึ่งมีให้เลือกทั้งตัวแทนแบบสต็อกและไม่สต็อก เราสามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทางนะครับ เช่นผ่านเว็บหรือสอบถามราคาพิเศษ 2 ช่องทาง ก็คือผ่านเบอร์โทรแล้วก็ผ่านในส่วนของ ID Line นะหรือจะเข้าไปซื้อที่ในส่วนของ Facebook นะหน้าแฟนเพจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือศูนย์จำหน่ายอาหารเสริม Amado รายใหญ่ในอินเทอร์เน็ต สินค้าพร้อมส่งทุกรายการนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ขั้นตอนต่างๆนะแล้วก็ คุณสมบัติของ Amado นะที่ทุกคนติดใจ แล้วก็เกี่ยวข้องกับสินค้าต่างๆ และตรงช่วงนี้ก็จะปัจจุบัน Amado มีทั้งหมดอยู่ 5 ตัวสินค้าก็คือมี Amado สีชมพูสำหรับผู้หญิง Amado S สีส้ม ดูแลน้ำหนักนะครับ แล้วก็ Amado Fiber สีม่วง ดูแลน้ำหนักแล้วก็ช่วยดีท็อกแล้วก็ Amado ชิเลรุตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ เครื่องดื่มนะครับ เป็นเครื่องดื่มไปในตัวด้วย แล้วก็ดูแลน้ำหนักด้วยดีท็อกด้วยนะสำหรับ Amado ชิเลรุก็เป็นลักษณะของชามะนาว แล้วก็น้องใหม่มาแรงเลย Amado ปูริโกะนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลทำความสะอาดผิวหน้า วนดีดล้างหน้าใส หรือที่เขาเรียกกันฮิตติดปากเลยว่าเจล ขี้มูกนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ skin นะครับล้างหน้าทำความสะอาด cleaning นะครับ cleaning หน้าต่างๆนะครับ เพราะนั้นเขาเรียกว่า cleaning ขี้มูกนั่นเองนะก็คือวนแล้วก็ดีดแล้วก็ล้าง ผิวพรรณก็จะใสนะเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีในส่วนของคุณสมบัติต่างๆ ซึ่งเราสามารถที่จะมาดูได้เรื่อยๆนะครับตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Business Bank นะเราก็จะมีทั้ง4แบงค์นะครับให้ลูกค้าที่มี4แบงค์นี้สามารถสั่งซื้อได้ง่าย แล้วก็โอนเงินมาไม่เสียค่าโอนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่คุณเชนไปออกรายการสมาคมเมียจ๋าซึ่งจริงๆ ออกหลายรายการมากสำหรับการส่งเสริมการขายให้พวกเรารู้จักกัน แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายก็จะดีด้วยก็คือสามารถที่จะรู้ว่า ผลิตภัณฑ์ของ Amado เนี่ยมีตัวไหนบ้าง แล้วก็เหมือนกับว่ามีคนช่วยเราขายไม่เหมือนกับ สินค้าตัวอื่นที่อาจจะเราต้องขายเองทุกอย่าง แต่ตรงนี้ก็คือคุณเชนรับประกันแล้วก็ขายเองด้วยนะครับ แล้วก็ ทุกๆ ช่วงเราจะมีเบอร์โทรนะแล้วก็มี Line ID แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Instagram ให้ดูนะครับ ตรงส่วนนี้ก็สามารถคลิกได้หมดเลยนะสามารถเข้าไปที่ตัวสินค้าได้โดยตรง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เราเน้นเรื่องของอุณหภูมิในการจัดเก็บสินค้าก็คืออยู่ที่ประมาณ 25 องศา เพื่อไม่ให้โดนหนึ่งคือเราไม่ให้โดนแสงแดดแล้วก็เพื่อรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ก่อนถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยเพราะนั้นก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนตัวสินค้าเรื่อยๆเลยนะแล้วก็มั่นใจได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิควบคุมนะเหมือนร้านหมอเลยนะต้องเปิดแอร์นะเราก็จะทำอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือรายการต่างๆที่คุณเชนธนาไปออกมา ก็ถือว่าปัจจุบันเนี่ย amado นะพิมพ์มานี่คือรู้เลยนะครับเพราะว่าเป็นอาหารเสริมที่มาแรงที่สุดในขณะนี้นะออกมาหลายรายการแล้วล่ะนะครับทั้งช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นรายการสินค้าให้เลือกนะสามารถคลิกไปแล้วก็ไปที่ตัวสินค้าส่วนจะติดต่อเราเบอร์โทรก็อยู่ตรงนี้อีกนะแล้วก็มีอีเมลติดต่อได้เช่นเดียวกันเวลาเราบอกหมายเลขพัสดุไปแต่จริงๆเราจะบอกเป็น ES ทีม EMS board อยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมาเช็คตรงนี้ก็ตรวจสอบรหัสก็จะลิงก์เข้าไปที่ไปรษณีย์เลยสามารถเอาเลขรหัส EMS มาป้อนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้สำคัญเลยสำหรับคนที่ต้องการหารายได้ในโลกของออนไลน์สามารถที่จะทำการตลาดโดยการใช้ Facebook การใช้ Google นะรู้จัก AdWords รู้จัก SEO หรือจะเป็นลักษณะของ ทำออนไลน์ลักษณะของการใช้ Line นะ Line Ad นะ Line Shop หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook เนี่ยตรงส่วนนี้เราก็จะสอนการขายนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลองคลิกแล้วก็เข้าไปดูกันสำหรับตัวแทนจำหน่ายนะครับก็จะมีสเปคราคาต่างๆซึ่งจริงๆแล้วถูกมากแล้วก็มีการดูแลการตลาดจากเราเป็นตัวแทน VIP แล้วก็ดูแลจากคุณเชียร์อีกทีนึงมีการจัดอบรมมีการ จัดโปรโมชั่นนะแล้วก็มีการพาไปเที่ยวอะไรหลากหลายเลยนะตรงส่วนนี้แล้วก็ของเราไม่ใช่เป็นระบบของระบบเครือข่าย ทุกคนสามารถขึ้นมาเป็น VIP ได้หมด แล้วก็ ไม่มีการ หักค่านายหน้าเมื่อเราเป็นลูกเป็นลูกย่อยๆไม่มีนะครับทุกคนสามารถก้าวมาอยู่ในระดับเดียวกันได้หมดส่วนคนที่ส่งเสริมให้คนอื่นโตก็จะไปได้รับโบนัสจากบริษัทเราใช้ระบบกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นดูแลกันทั่วถึงแล้วก็ดีมากเลยนะครับตรงส่วนนี้ นะสำหรับใครที่สนใจตรงส่วนนี้ในส่วนของทางร้านเรานะ amadothaithana.com เราก็จะมีการดูแลตัวแทนมีแผ่น DVD ให้มีข้อมูลอะไรให้ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นตัวสินค้าต่างๆนะตรงนี้ก็สามารถเลือกสินค้าได้ซึ่งก็จะเป็นการเลือกแบบสินค้าก่อนนะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ลดราคานะก็เข้าไปดูได้อีกเยอะแยะมากมายเลยตรงส่วนนี้นะหลังจากนั้นก็จะเป็นโปรปัจจุบันมีอะไรบ้างด้านข้างนี่ก็จะเป็นหน้าของ Facebook เลยนะเราลิงก์หน้า Facebook มาให้ดูเลยก็สามารถดูได้นะแล้วก็นี่ก็คือเป็นรางวัลเมื่อปี 2558 ที่คุณเชนได้รางวัล SME นะสร้างอาชีพไอดอลคุณเชนธนาลิมปะยระยะนะครับอาหารเสริมสำหรับผู้หญิงอมาโดนะได้รับรางวัลไปแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวยืนยันผลิตภัณฑ์ว่าได้รับความปลอดภัยมีเลขที่จดแจ้งอย.ถูกต้องนะครับแล้วก็กล่องไม่มี การโฆษณาชวนเชื่อใดๆ นะครับเอาละแล้วก็ตรงนี้ก็บริษัทเดียวเท่านั้นครับที่ พาเราเนี่ยเข้าไปดูถึงโรงงานนะบริษัทเชนธนาซัพพลายเมนต์นะครับยืนยันตัวตนได้มีสถานที่ผลิตจริงและรู้จักเจ้าของนี่สุดยอดแล้วครับตรงนี้ก็ออกรายการต่างๆมานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรีวิวและแล้วก็เป็น คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ตัวต่างๆของเรานะก็ตรงนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับลองศึกษาดูนะใครเคยใช้ยี่ห้ออื่นแล้วไม่หายนะครับไม่ลดความอ้วนเลยนะอ้วนเหมือนเดิมนะตรงนี้เราใช้ลักษณะของออร์แกนิก 100% นะเราเน้นในเรื่องของการให้ร่างกาย เผาผลาญโดยธรรมชาติโดยใช้ตัวสินค้าของเราเนี่ยเป็นตัวเข้าไปช่วยให้ร่างกายสามารถทำได้อย่างนั้นนะครับเพราะนั้นก็ลองไปศึกษาดูนะตรงนี้ฝากศึกษากันด้วยนะครับ เอาละก็ดูไปเรื่อยๆนะแล้วก็ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราได้ทดสอบผลิตภัณฑ์หลายๆตัวที่ขายในท้องตลาดที่เป็นดีท็อกเนี่ยผลปรากฏว่า พอแช่น้ำไว้ประมาณสัก15นาทีเนี่ยจะปรากฏว่าเป็นเมือกแข็งครับอันนี้อันตรายมากเพราะว่าถ้าทานไปนึกซะว่าไปอยู่ในท้องเราเนี่ยแล้วแข็งตรงนี้ก็จะเกิดอาการอุดตันขึ้นแต่ amado เนี่ยนะครับ15นาที30นาทีแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะเป็นเครื่องดื่มไปได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือ amado สีม่วงนะหรือ Amado ไฟเบอร์นั่นเองเพราะนั้นก็ผ่านการทดสอบมาหลายขั้นตอนนะไม่อย่างนั้นนะครับรายการดังๆไม่กล้าเอาไปออกนะเพราะนั้นตัวนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับนี่คุณแหม่มชอบมากนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับใครที่เป็นตัวแทนเนี่ยเรามี ranking ให้ด้วยก็คือจัดลูกค้าให้เลยเพราะว่าอะไรครับบริษัทใหญ่ไม่ขายสินค้าเอง นะ มีใครเข้าไปซื้อส่งมาให้ตัวแทน ตัวแทน VIP ส่งมาให้ตัวแทนสต็อก ตัวแทนสต็อก เก็บไว้นะแล้วก็ ไปหาตัวแทนแม่สต็อกให้ตัวเองได้อีกเพื่อที่วันหนึ่งเราจะได้ขึ้นมาเป็น VIP นะครับใครทำยอดได้อะไรได้นะครับตรงส่วนนี้ก็จะมีรางวัลให้พาไป meeting นะครับแล้วก็นั่นก็คือผลตอบแทนแล้วก็ดูแลลูกค้าได้ดีมากนะครับถือว่าเป็นบริษัทที่ดูแลลูกค้าได้ดีมากและอันนี้ก็คือพวก EMS ที่ส่งไปนั่นเองนะครับกับ นี่ส่งไปเป็นกล่องอย่างนี้นะครับให้กับตัวแทน VIP ตัวแทน VIP ก็ส่งต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีรีวิวต่างๆมากมายนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นดารานักร้องนะครับอันนี้ก็เป็นห้องอบรมสำหรับคนที่เข้าไปยังบริษัทนะครับซึ่งเราจะได้ไปอบรมกันไป meeting กันทั้ง ในบริษัท นะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะแล้วก็ไปเมืองนอกด้วย อันนี้ก็ที่เอสพนาดนะครับก็ก่อนที่จะเดินทางไปเขาใหญ่นะแล้วก็มีการเล่นกิจกรรมอะไรกันนะอบรมกันต่างๆเหล่านี้ ครับและนี่ก็คือ LINE ID เคที่สุพรรณโทร 0836851447 มาเป็น Amado มาเป็นชาว Amado ด้วยกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นสินค้าต่างๆที่เรา มาให้อยู่ข้างล่างอีกทีหนึ่งซึ่งสินค้าตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าที่คนนิยมซื้อกันมากนะครับเอาละเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน ตรงส่วนด้านบนเนี่ยถ้าเราเลือกสินค้านะครับก็จะมาอยู่ที่นี้ สมมุติว่าขอไปดูที่สินค้าทั้งหมดนะครับคลิกไปที่สินค้าทั้งหมดเนี่ย เราจะดูใน2ส่วนนะครับก็คือส่วนของสินค้าและก็ส่วนของสมัครเป็น VIP นะครับ ทั้ง2ส่วนเหมือนเดิมสามารถสั่งซื้อทางเว็บโดยตรงได้แล้วก็สามารถโทรติดต่อกับทางร้านได้เลยนะครับพี่จงดีดูแลอยู่นะตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสินค้าหมวดหมู่ต่างๆก็จะเห็นว่าเราให้เลือกแบบสินค้าได้ไปอีกนะสมมติตัวอย่างสักอันนึงนะตัวอย่างเป็น Amado ส้มก็ได้นะเลือกแบบสินค้าพอคลิกเข้าไปเนี่ยจะเข้าไปสู่หน้าเลือกสินค้าสินค้าก็จะมีราคาตั้งแต่590ถึง 3,400 และปรากฏว่า นะสินค้าของเราตอนนี้ก็จะมีอยู่4ตัวก็คือมี S ส้มนะครับ1กล่อง2กล่อง4กล่อง8กล่อง นะแต่พิเศษเลยตรงส่วนนี้นะครับโปรวันแม่นะซื้อครบ 1,000 บาทลด 5% แสดงว่าเราอาจจะต้องซื้อ2กล่องเอ๊ะถ้าซื้อ2กล่องแล้วซื้ออันนี้ดีฝ่าไหมแน่นอนดีฝ่าครับแต่โปรตัวนี้เราจัดเพื่ออะไรเพื่อที่บางครั้งเราซื้อแค่สีส้มแล้วไปซื้อสีม่วงก็ได้1,000แล้วอย่างนั้นคือลดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้นะตรงส่วนนี้ก็จะเป็นโปรที่เราลดให้นะครับนะ โอเคสมมุติว่าเราเลือกไปนะเราเลือกตรงนี้ไปนะเลือกไป2กล่องนะหยิบใส่ตะกร้า ก็จะวิ่งลอยไปที่นี่นะหลังจากนั้นถ้าเราไปคลิกดูเนี่ยระบบก็จะจัดการในส่วนของการคิดราคาแล้วก็เห็นไหมส่วนลดโปรสิงหา58ลด 10% นะให้เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น59 บาทนะครับตรงส่วนนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับแล้วแต่โปรนะครับบางครั้งก็ 10% บางครั้งก็ 5% นะบางครั้งก็ไป 15 20นะก็แล้วแต่เป็นช่วง เอาละนะตรงส่วนนี้ก็เรียบร้อยนะครับสั่งซื้อสินค้าได้สั่งซื้อสินค้าก็จะเข้าไปสู่หน้าต่างๆนะก็จะมีขั้นตอนให้เรา นะครับเอาละตัวนี้ขอลบไปก่อนนะตรงส่วนนี้คือในส่วนของการสั่งสินค้าเอาละเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการสมัครสมาชิกบ้างนะครับสำหรับการสมัครสมาชิกเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ รับตัวแทน ทั่วประเทศนะเราสามารถคลิกเข้าไปได้ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับหน้าแนะนำนะครับว่าท่านจะได้อะไรจากการสมัครสมาชิกบ้างก็มั่นใจกับ Amado นะครับกับการตลาดที่แข็งแรงจากการทำการตลาดของคุณเชนธนากับการส่งเสริมการตลาดซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยให้ตัวแทนจำหน่ายสินค้าได้ง่ายและมั่นใจนะครับก็จะมีทั้งแบบตัวแทนไม่สต็อกสินค้า นะครับ มี2รูปแบบนะก็ลองไปศึกษากันดูนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนแบบสต็อกสินค้านะอันนี้ก็คือปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่โปรประมาณ 18,000 นะครับก็ครึ่งราคาจริงๆจาก 36,000 นะครับ แล้วก็ได้รับ DVD เทคนิคการขายนะมีเอกสารจากร้านของเรานะตรงส่วนนี้ก็จะมีเฉพาะร้านของเราจัดให้นะครับ ขายทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะเช่นการขายผ่านเว็บไซต์ Facebook Instagram Line นะแล้วก็มีไวนิลให้สำหรับการที่ลูกค้าจะเอาไปติดหน้าร้านด้วยสำหรับคนที่ เปิดลักษณะของตัวแทนสต็อกครบ 36,000นะซึ่งจริงๆเราอาจจะ ใช้ 18,000 ก่อนนะแล้วหลังจากนั้นพอครบ 36,000นะครับเราก็จะจัดรายการต่างๆให้อย่างนี้แล้วก็สิทธิพิเศษที่3อันนี้สิทธิจากบริษัทก็คือร่วมรับรางวัลอบรมสัมมนาที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือนพร้อมสิทธิ์สอบถามรูปแบบและเทคนิคการขายจากเราอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นใครเป็นตัวแทนของเราสอบถามได้ทุกอย่างเราจะสอนจนสามารถขายได้จริงแล้วก็ยังมีแรงกิ้งช่วยสุ่มลูกค้าให้ส่งของให้อีกนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ช่วยกันหลายทางจนเก่งไปเลยนะอันนี้ก็เป็นตัวแทนของไวนินซึ่งตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์ของตัวแทนจำหน่ายเองนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆตรงส่วนนี้นะครับ ติดไว้หน้าร้านคนจะได้มั่นใจนะเพราะว่า Amado คนเริ่มรู้จักเยอะแล้วนะแล้วอนาคตก็จะมีสินค้าอีกหลายตัว 3นะครับเอกสารประกอบการขายก็จะมีให้ตรงนี้ก็มีหลายสิบหน้าเลยนะ 4 การสอนการขายออนไลน์นะตรงนี้ก็ สามารถสอบถามพูดคุยแล้วเราก็มีการนัดเรียนนัดสอนกันนะครับ แล้วก็มีหน้าแฟนเพจตัวอย่างให้ดูนะก็กดหน้าแฟนเพจตรงนี้ได้แล้วก็มีการอบรมสัมมนานะพร้อมตรงนี้สำคัญเลยก็คือเป็นพวกภาพต่างๆที่สามารถเอามาทำโฆษณาไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งวิดีโอโลโก้ต่างๆเนี่ยสามารถขอได้เราก็จะส่งข้อมูลไปให้ทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับตรงส่วนนี้ เอาละตรงส่วนนี้ก็คงจะครบและนะข้อมูลที่เราจะได้พูดคุยกันนะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ครอบครัว Amado ก็หวังว่าถ้าจะซื้อสินค้าก็อย่าลืมนะครับ Amado ไทยธนาหรือสมัครตัวแทนก็กับ Amado BX ครับขอบคุณมากครับ